คนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊จูนสล็อตนะคะ อ่า วันนี้เราก็มาเจอกันกับเกม Wild Bandito นะคะทุกคน วันนี้เรามีทุนมาที่ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะ อ่า มาดู มาไหมนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย ไม่มา ไม่น่าจะเข้าตั้งแต่เริ่มขนาดนี้ ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่เบ็ดสี่บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้เรามีทุนแค่ ร้อยกว่าบาทนะ เกมนี้ไม่ได้เล่นนานมาก โอ้ย เจอิม วันนี้เกมนี้ไม่ได้เล่นนานมากเลยทุกคน เล่นล่าสุดตั้งแต่ตอนไหนจำไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเกมมันก็ เข้านานพอสมควร <laughs> ไป ไปดู ไป บางคนบอกให้เจเล่นในไลฟ์สดอย่างนี้เจก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ อือหือ อือหือ วายมา อือหือ สวย สวย อู่ดอกนี้ อู่ เฮ้ย โอ้โห ได้อยู่นะทุกคน เมื่อกี้อะ ได้อยู่นะ โอ้โห แตกอย่างสวยอะ เต็มกระดานเลยเมื่อกี้อะ มาอีกเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเรามาหมุนออโต้นะทุกคน ตอนนี้ เพราะว่าทุนเราไม่ไปไหนเลย ยังอยู่ที่เดิม อืม scatter เข้า โอ้โห ลืมดูเมื่อกี้ เข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ โอ้ย โอ้ทุกคนคือตั้งแต่เข้ามาเพิ่งได้สองบาท สามบาท จะหมดไปเฉยๆ อันนี้ก็ไม่เอานะ โอ้โห วายมาแล้ว แตก อือสวย โอ้ย อือวายมา ไม่แตก ไม่ต่อเนื่องเลย ไม่ต่อเนื่องเลย ดูว่ามันเข้า free spin รอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะคะ อุ้ย อุ้ย โอ้ ฟรีในฟรีทุกคนเพิ่มอีก สิบสองรอบ แล้วที่มีอยู่เดิมสี่รอบก็คือตอนนี้เราได้มาสิบหกรอบ โอ้โห โอ้โหวายมาแตก อือสวย โอ้โหวายมาอีก โบะให้ โอ้โหดอกนี้สามร้อย อืมวายมาสามตัวแต่ไม่แตก เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนึกว่าจะไม่ได้ พอเข้าฟรีในฟรีมามันได้แล้วเนี่ย ดอกดอกนี้ห้าร้อย โอ้ อืมอืมสวย แตกอีก อือหือดอกนี้สองร้อยสามสิบห้าบาท อลังการมาก เออ สวย แตกอีกเนี่ย เราได้มาเท่าไหร่ห้าร้อย สี่ร้อยห้าร้อยค่ะทุกคนตอนนี้เพราะว่ารวมๆเราได้มา พันสองแล้วนะคะ เราได้มาพันสองแล้วนะ อันนี้ก็ อ่าห้าร้อยหกสิบสองบาทนะคะห้าร้อยหกสิบสองบาท เราได้รวมๆมาก็พันสองแล้วยังเหลือ free spin อีกสิบสองรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง อืมไม่ไหล ไม่ไหล ขนาดวายมายังไม่ไหล โอ้ยฟรีในฟรีอีกไหมเนี่ย ฟรีในฟรีอืมถ้าเข้าฟรีในฟรีอีกนี่คือแบบ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยทุกคน โอ้โห จะหมดไปเฉยๆแล้ว รอบที่เหลือ โอ้โห มาทีละสองตัว ฟรีในฟรี ไม่เข้า ไม่น่าจะเข้าหรอกฟรีในฟรีอ่ะ เพราะว่ามันเข้าไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ ถ้าเข้าอีกนี่คือแบบ อลังการงานสร้าง อือหือ ดูดูจะหมดรอบแล้ว จะหมดรอบแล้ว อู้วายมาแตก อู้สวย โอ้โหเหลืออีกสองรอบ รอบนี้เราได้มา เท่าไหร่ สองร้อย สามร้อย ดูนะคะว่ามันจะหยุด อืมสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท เราได้มารอบนี้ ก็คือตอนนี้เหลืออีกหนึ่งรอบ เราได้มาพันเจ็ดแล้วนะคะพันเจ็ดแตกอีกเนี่ย แตก ไม่แตก โอเค รอบสุดท้าย หมด เราเข้า free spin รอบนี้เราได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะทุกคนกับเกมนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือเรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ไม่ใช่หนึ่งร้อยถ้วนๆนะร้อยกว่าบาท แต่เจก็จำไม่ได้ว่าเจ น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าประมาณนี้ น่าจะร้อยหกสิบเก้าแหละ เพราะว่าเจ๊เติมมาอย่างนี้ เออ เดี๋ยวก็มาดูนะคะว่า มันจะได้หรือว่ามันจะเสียหรือว่าจะยังไง อันนี้คือเล่นตอนเช้าๆนะคะทุกคน โอ้ย โอ้โห สวย อืม วายมาสิบ โอ้ย โอ้ สิบไม่มา ได้มาเจ็ดสิบสองรอบนี้ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ อือหือ สิบมา โอ้ย สวย โอ้โห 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 โอ้ย หลังๆมานี่ ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน ยังไงวันนี้ก็ไปเจอกับเจได้เหมือนเดิมในไลฟ์สดในช่องติดลมนะคะ โอเค สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาพันกว่าบาท ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ